Food Truck Friday มันจะมีที่ดูในตารางมันจะมี 8 คันนะ เราเป็นอาหารไทยคันเดียว มันคือมาลึกแท้มันนี่สิมีคนอยู่อยู่ตีแถวนี้ Chicken wing เราขายหมดแล้ว
มาสรุปยอดกันดีกว่า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาตาม Fire Thai Fusion นะคะ วันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นอีกวันหนึ่งเพราะว่าเราจะเดินทางไปไหน Where we gonna go? Phoenix Spring Food Truck Friday มันจะมีที่ดูในตารางมันจะมี 8 คันนะ เพื่อนๆมันจะมีอาหารฝรั่งเราเป็นอาหารไทย คันเดียว แล้วเราไม่รู้ว่ามันจะยุ่งไหมเพราะเราไม่เคยไปเพื่อนๆนี่เป็นครั้งเดียวครั้งแรกที่เราไปแต่ว่าเราโทรไปหาแล้วโทรไปหา รถที่เขาไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เขาบอกว่า 3 ชั่วโมงเขาทำเงินได้ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 3-4 พัน บางครั้งทำได้เกือบ 5,000 เหรียญแค่ 3 ชั่วโมงนะเพื่อนๆเดาเอาว่ามันจะยุ่งไหม แต่เราไม่รู้ว่ารถของเราจะยุ่งหรือเปล่า เราก็ต้องแบบมารอลุ้นกันอีกทีนะเพื่อนๆวันนี้เราเตรียมของไว้อย่างดี
Expect ที่ 1,000 เหรียญพอนะ
expect ที่ no I expect ที่ 1,700 เหรียญ เริ่ม5โมงครึ่งถึง2ทุ่มครึ่งนะคะ ขับรถไป1ชั่วโมง อีเถาเฮาสิไปฮอดบอ อีเถาเฮาสิไปตายกลางทางบอเราต้องแบบเตรียมของไว้ดีดีมากๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขับรถไปขึ้นเขาลงห้วยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่รู้ว่ามันจะไปเจอมรสุมอะไรนะเพื่อนๆ ของทุกอย่างเราต้องเก็บลงแพ็คให้มันดีๆ เพราะเวลาเราขับรถไปเด้อมันจะแบบ
เดี๋ยวให้แอรอนลองสตาร์ทรถนะ <laughs> มันจะติดไหม
Aaron, you wanna try to start the car? See it work? เราไม่ได้สตาร์ทมาประมาณ1กับ2-3อาทิตย์ได้แล้ว แต่ว่ามันน่าจะโอเคอยู่เพราะว่าเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปแล้วสองครั้ง รถคันนี้ใช้แบตเตอรี่สองอันนะเพื่อนๆอันอย่างใหญ่ เพราะว่าประสบการณ์ที่แบบว่าไปแล้วไม่ติดสตาร์ทรถไม่ติดสตาร์ทรถไม่ติดทำไงก็ไม่ติดเราก็เลยจะต้องไปซื้อแบตเตอรี่ใหม่
แล้วก็มีไปแล้วก็น้ำมันหมด
ไปแล้วก็น้ำมันหมด เดี๋ยวมันจะมีให้ดูใน episode ไหนสักอย่างนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆเราติดตามดูแล้วแบบไปเกือบถึงแล้วนะคะ อีก5นาทีจะถึงแล้ว ตัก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 ตาย น้ำมันหมด โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเตรียมพร้อมไว้หมูกรอบพร้อม กล่องพร้อม ช้อนส้อมพร้อม ผักพร้อม boba tea เราพร้อม อันนี้ไว้เนี่ยไม่ได้นะคะ ตกค่ะ เดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะออกกันนะคะ เดี๋ยวเรานี้เราไปเอาน้ำเสียออกแล้วก็เติมน้ำใหม่เพราะว่าที่นู่นเขาไม่มีน้ำให้ใช้ แต่ว่าแล้วเขาก็ไม่มีไฟฟ้าให้เราเราต้องเอาเครื่องปั่นไฟไปเองเราจะเอาเครื่องปั่นไฟไปสองเครื่อง อันหนึงคือมันติดอยู่กับเครื่องรถอยู่แล้ว แต่ว่าเสียงเหมือนเครื่องสูบน้ำนะเพราะว่ามันเสียงดังมาก แต่ว่าอีกอันหนึงที่เราซื้อใหม่มันจะเสียงแบบเบามากนะเพื่อนๆแล้วก็ สามารถใช้ไฟฟ้าได้ทั้งหมด เปิดแอร์ก็ได้นะเอาวันนี้อากาศร้อนมากดู ดูเขาแม่แต่งตัวข้าวพร้อมนะเดี๋ยวเราหุงไว้ พนักงานเช็ดกระจก เพื่อน
เบิ่งอีเถากระจกแตก
เออ
ตอนนี้ก็กำลังแพ็คของนะคะ เอา cooler ไปด้วย ล็อกให้เรียบร้อยเดี๋ยวสิมีคนมาลักเอา เก็บต้นคริสต์มาส
Hey guys, Aaron with Fire Thai Fusion. Today we're going to Defuniak Springs. They're having a food truck Friday. I think it's kind of a Christmas thing. They do it every week for 3 weeks. We expect maybe about, I don't know, around 1,000 in orders. I don't know. It's kind of a small town, but let's see what happens.
ตอนนี้เราจะต้องใช้เวลาขับรถประมาณ1 ชั่วโมงนะเพื่อนๆเราเพิ่งออกมา แต่ไม่สวย เนี่ยคือหน้าธรรมชาตินะเนี่ย
ธรรมชาติลงโทษ
หน้าแบบ หน้าใส มีแผนว่าจะกลับปีหน้านะเพื่อนๆกลับเมืองไทย ถ้าใครๆเห็นก็ทักทายกันด้วยนะคะ กลับเมืองไทยปีหน้า เผื่อจะได้เจอผู้ชายหล่อๆแถวนั้น <laughs> มีผัวแล้วไม่เป็นไร ผัวไม่ว่าผัวปล่อย โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้ เป็นเวลาบ่าย3โมง50นาที เรากำลังเดินทางไป Frederick Springs บรรยากาศตอนนี้บ่าย3เหมือนบรรยากาศตอน6โมงเย็นนะ เพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ว่าอากาศร้อนนี่ไม่เชื่อนะหน้าหนาว ปรับอารมณ์ไม่ทันเหมือนคนเป็นเมนนะ แต่ว่าเนี่ยก่อนที่จะไปถึงในเมืองมุกดาหารก็จะประมาณนี้เด้อ ประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวจะพาขับรถชมไปเรื่อยๆเด้อเพิ่งเบื่อกันนะ โอเค มันจะเปิดประมาณ5โมงครึ่งนะ เราจะไปถึงประมาณ4โมง40เราจะมีเวลาเตรียมของประมาณ 30 นาที แต่บางครั้งลูกค้าก็มาเร็ว เราก็ถึงจะต้องเตรียมพร้อม food truck พ่อขับรถไปกับพ่อกับ พี่หนวดเราขับไปแล้ว ขับไปตั้งแต่บ่าย3แล้ว ทุกอย่างเตรียมพร้อม ขอให้ว่าขอ finger cross เขาหมายถึงว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ เขาบอกว่าขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีไม่มีอุปสรรคนะวันนี้ ขอให้รถเดินทาง <laughs> ขอให้รถน้ำมันอย่าหมด
เจ้า
น้ำมันห้ามหมด ยางห้ามแตกบรรยากาศมันสวยมากเลยนะเพื่อนๆ ถ้าบ้านเราก็เหมือนเชียงใหม่นะแถวเนี้ยดูดิ เชียงใหม่เชียงราย บ้านสวยมาก เราไม่ค่อยมาทางนี้บ่อยเท่าไหร่เราก็เลยไม่ค่อยชินกับถนน คันเกิดว่า ขับรถไปเรื่อยๆและเห็น food truck สีส้มๆจอดขาตายข้างทางกะ เออ หารถมาลากเอาเด้อ <laughs> รถ food truck ของเราเด้อ มันแก่มาก มันน่าจะประมาณอายุ100 ปี <laughs> เราเอามันมาซ่อมใหม่นะ เพราะว่า เรามีมันมาตั้งแต่5 ปีที่แล้วจอดไว้ข้างบ้าน แต่ว่าเราไม่เคยจริงจังกับมันสักทีเพราะเรายังกลัวอยู่ แต่ตอนนี้เรา คนมันต้องยืนในลำแข้งมันต้องสู้โอเค ตามองไม่เห็นแล้วเนี่ย มันค่ำแล้ว มันเริ่มค่ำแล้วเพื่อน4 โมงเย็นเองเนี่ย ดู มัน6 โมงเลยเนี่ย speed limit 60มันเพื่อนมันคือดึกมันคือลึกแถมันคือมาลึกแถ มันนี่สิมีคนอยู่อยู่ตีแถวนี้
แต่บ่เห็นเพื่อนคนเลยเด้ ไปขายไป
แต่ละครั้งที่เราไปขายนะ แต่ละหมู่บ้านหรือแต่ละที่อ่ะมันจะไม่เหมือนกันเลยนะเพื่อนเพื่อนลูกค้าจะกินอาหารที่แตกต่างกันมาก บางที่จะกินแต่เคอรี่เคอรี่ก็คือแกงใช่ไหมแกงที่มันใส่กะทิ บางที่จะกินแต่ผัดไทย บางที่ก็จะกินแต่ส้มตำ แบบว่าแต่ละที่เขาจะกินอาหารไม่เหมือนกัน แล้วเขาจะสั่งไม่เหมือนกัน แล้วเขาจะทิปไม่เหมือนกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีเราที่เราเปิด food truck มาประมาณ 8 เดือนเราไปประมาณเกือบมากกว่า 10 ที่แล้วแหละ เออ แต่ว่าแต่ละที่ที่เราไปเราก็จะประทับใจไม่เหมือนกันนะ แต่บางที่เราก็ไม่อยากกลับไปอีกอะไรเงี้ย บางที่ขายได้160ก็มีนะ <laughs> แต่ว่านั้นเราจะไม่พูดถึงนะ มันเจ็บหัวใจ <laughs> อีก10 10 10 10 16 นาทีจะถึงแล้ว เรียกกระจิ๋วเดียวออกได้ไหม
อืม
กล้องกล้องแบบ wait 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 โอเค เดินทางโดยสวัสดิภาพ โอเคเพื่อนๆ อ๋ออากาศดีนะเนี่ย food truck เราอยู่ตรงโน้นเห็นไฟไหมเพื่อนรถ food truck เราอาจจะเด่นที่สุด อันนี้มันเป็น downtown เนาะ คนเดิน
เข้าร้านทำผมก่อนไหม
โอ้ไฟคริสต์มาสเขาแต่งข้างในสวยมาก
Say hi ซานตาคลอสหน่อย ขอให้เอาหน้าไปไว้ตรงนั้น
อ๋อ มันเป็นรางรถไฟเลย โอ้ตรงนั้นมันเป็นทะเลนะเพื่อนๆแบบว่าน่าจะเป็นแบบ lake ที่แบบบ้านเราก็จะเป็นแบบว่าทะเลสาบทางโน้น อันนี้เพื่อนบ้านของเรา ไปไหนไปด้วยกัน เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปเตรียมของก่อนนะ เพราะว่าดูคน
เอาไปหาต้นคริสต์มาสก่อน
นี่น่าจะเป็นคุกกี้ Hi. Hi.
How y'all doing?
Good, thank you.
So we got white chocolate and chocolate. This is a white chocolate and banana, which is very good. Peanut butter, carrot cake, a strawberry shortbread crumble. This is rum raisin.
You do yourself?
My wife does it.
Oh,
She's at home cooking for tomorrow.
nice. ไปดูต้นคริสต์มาสกันดีกว่า ดูต้นคริสต์มาส นาฬิกา ชอบเทศกาลคริสต์มาสเยอะๆเพราะว่าชอบเป็นคนชอบไฟอ่ะ เหมือนแมงหวี่อ่ะ เคยเห็นไหม เวลาไปแบบไปตามโลไปตามอะไรอย่างเงี้ย จะวิ่งไปที่ไฟสามีจะแบบว่า ถ้าหาไม่เจอจะไปหาที่ไฟ <laughs> ชอบมาก เหมือนแมงหวี่จริงๆ ดูไฟมันสวยมากเลยอะโอเคไปทำงานเถอะ เป็นห่วงห่วงเงิน
เฮ็ดแต่เลี้ยวมันก็เลี้ยวรถบ่ได้เบรกเลยเบิ่งหวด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 
ไปแอรอน
เฮาสิหักที่บาท
เออดูจักบอหักไปหรือยัง นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะเพื่อนๆน่าเดินน่านั่งมาก แต่ว่าจะรออาหารนานแค่ไหนก็ยอม น้องหมาก็มา ไอติมก็มานะคะทุกคน รออาหาร แล้วก็ อาหารเราก็หวังว่าจะออกเร็วๆนี้นะ Sorry ลูกค้าทุกคนนะ ที่รอ
We got taro, the purple looking one.
Very good.
You want to try it?
Top seller.
You want to try it? It is our top one we sell.
ผมต้องทอดสักก่อน
Okay, dear, it's gonna be button order ready. Give us about 15 to 20 minutes, okay? 15, 20 minutes. Thank you.
I'm sorry? Spring roll. Okay, 1974, please. Thank you. Okay, ma'am, this gonna be bartender order ready, okay? Thank you so much. Oh, ma'am, can you? Ma'am, I think I give you another one too. The one I supposed to give to my chef. Yes, that's one. Thank you. So sticky. My dad said you drive like crazy. You don't know how to brake. Okay, anything else? Good. 2397, please. Thank you. เหลือได้สองสาม
You just wait just one second, I'll get you that mango.
Red curry.
Nope, it'll buzz when you're ready. No hot. What is it?
Chicken wing เรา ขายหมดแล้ว
We have no hot, medium, hot, Thai hot,
ไม่อยากจะบอก
fire hot. Hot.
รู้อย่างนี้เอา chicken wing มา ประมาณ 30 ออเดอร์
Anything else?
วันนี้เรามาแค่ไม่กี่ออเดอร์นะ chicken wing
Spicy, okay. You ain't gotta worry about it. <laughs> Okay. One second, ma'am.
ยุ่งมากตอนนี้
And then
เรามาดูแถวของเรานะคะ
Give me some pennies out of there.
แถวยาว change เราก็หมด เราไม่มี change
Thank you.
เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ตอนนี้ ไม่มีแถวแล้วนะคะ เราได้ take a break นิดนึง
ลงไปในเทนลูกค้าหน่อยไหม
ไม่ไปแล้ว ลูกค้าตาขึงใส่ Where my order? Where my order? กลัว แอบก่อนหิวเราก็ต้องมาทำก่อนนะคะ ลูกค้าโวยวายมาขอให้ลูกค้าได้กินก็พอฝีมือไม่รู้จะเหมือนพ่อไหม เพราะว่าพ่อบอกมา ต้องทำแบบนี้เลย
สิทธิเอกสิทธิเอก
เออสิเอง เวลาไม่ยุ่งนะผัวก็จะชอบไปหาเสียง ไปตามรถคันนู้นรถคันนี้ไปถามเขาว่า
ไปดูดิมันตามเราไปดิ
เออไปถามว่า วันนี้เราขายได้เท่าไหร่ วันนี้คุณขายได้เท่าไหร่ วันนี้คุณจะไปไหนอ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ผัดไทยไก่มีเดียม อันนี้ไข่ปากเบิร์นพ่อบอกบัสให้หน่อยนะคะผัดไทยไก่ ภารกิจของเราวันนี้จบนะคะ เราจะไม่มาอีกแล้ว ก็บอกไว้แล้วว่ามันจะยุ่ง แต่ว่าเราก็เตรียมพร้อมมาอย่างดีอยู่เพื่อนๆ โอเคอยู่ มันโอเคมากๆ มันไม่มีออเดอร์ผิดนะ
ยังบ่ได้เด้
อ้าวพี่มันบอกเอาไปกินนะคะ ออเดอร์เหลือ มัน เพราะว่ามันชิวๆแต่เชฟร้องโอดครวญแบบปวดท้อง
ลูกค้ารอนาน ลูกค้าเครียดยักยักหน้าใส่ Where my order? I will order long time ago. Ma'am, I'm so sorry. I do my best. Let me go check your ticket, okay? It should be long.
เพื่อนๆ ไม่มีคนแล้วนะคะ คนเกลี้ยงแล้วนะคะ ตอนนี้ อ้าว แอรอนมาหาเสียง ไหนเรามาถามเสี่ยวเราก่อนว่าเสี่ยวเราเป็นยังไง
I'm a little Funko Pop today. Now,
Everything good?
well, hello, brother. You doing all right?
Good.
Now everybody just like half of my, you remember last time I had a bunch of them on there.
<laughs> ไม่ไหวแล้วเธอ เธอเฮียนกด close. เพื่อนๆ มาสรุปยอดกันดีกว่า เวลาที่เพื่อนๆรอคอยและเวลาที่มาไตเย่รอคอย มาดูกันในคอมพิวเตอร์ก่อนนะ เพราะว่ามันจะมี 2 อันนะคะ มันจะมี cash คนที่เขาจ่ายเงินสดกับคนที่เขาจ่าย credit card นะ เดี๋ยวเรามาดูคนที่เขาจ่าย credit card ก่อนนะ เราจะไปที่ report นะเพื่อนๆ เราจะมาดูgross sale วันนี้ ว้าว1,700นะคะ แล้วก็โอ้ทิป200กว่าเหรียญยอดรวม 2,100 นะคะ อะไรที่มันเป็น best seller ที่สุดขายดีที่สุดไหนลองดูซิข้าวผัดกี่ออเดอร์18ออเดอร์ แล้วก็ผัดไทย 17 ออเดอร์นั่นราคา แล้วก็ข้าวหน้าหมูกรอบ โอ้ย spring roll 28 ออเดอร์เลย แล้วก็อันนี้คือยังไม่รวมที่ชาไข่มุกเราขายได้ดีประมาณ 20-30 แก้วนะ แต่ปกติถ้าเราไปเฟสโเราจะขายได้เป็นร้อย แต่ว่าวันนี้อากาศมันหนาว คนไม่ค่อยกินเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้แค่เรายังไม่รวมในเงินสดของเรานะ เงินสดของเราเดี๋ยวเรามานับกันดีกว่า เพราะว่าบางครั้งเราลืมเขียนไว้ในนี้เงินสด เรามานับกันดีกว่า 200 3 4 5 6 7 8 9 977 เหรียญนะคะสำหรับเงินสดบวกกับ 1,750 เย้ ยอดของเรา 2,727 เหรียญนะวันนี้ เราเปิดตั้งแต่ 5 โมงนะ ตอนนี้ 2 ทุ่มครึ่งแล้วลูกค้าหมดแล้ว แต่ว่ายังมีความรู้สึกว่าเราน่าจะทำได้เยอะกว่านี้ เพราะว่าอาหารเราแบบว่า เราไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรแบบว่าขนาดเราไม่รู้เนาะเรามาครั้งแรกเราไม่รู้ว่าอาหารเรามันแบบหมายถึงว่าเราจะยุ่งขนาดนี้นะ เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเรามาเราจะลองใหม่ 3 ชั่วโมงครึ่งเพื่อนๆ3 ชั่วโมงครึ่ง เป็นเวลาที่ยาวนานเพราะว่าอะไรรู้ไหมลูกค้ากินหัว เข้าใจคำคนหิวข้าวไหม คนหิวข้าวมันจะโมโหเขาถึงว่า อะไรนะกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่เนาะแต่ว่าไม่เป็นไรเราทำให้ลูกค้า happy เพราะว่าอะไรที่เขารอนาน เราก็เอาของฟรีให้เขานะเขาก็โอเคเขาก็ happy แล้วก็เราพยายามทำให้ลูกค้าพอใจมากที่สุดนะคะ แล้ววันนี้เราไม่มีออเดอร์ผิดเลย ไม่มีลูกค้า complain นอกจากรอนาน แต่มีแค่สองสามคน ถือว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จ เย้ มีความสุข ตอนนี้เพื่อนๆเขาก็กลับบ้านกันแล้วนะ เดี๋ยวแอรอนเนี่ยมันจะไปเป็น เดี๋ยวว่าจะไปถามก่อนว่า แต่ละร้านทำเงินได้เท่าไหร่ไปหาเสียงก่อน เพราะว่าร้านเราทำแค่นี้ Babe, you ask them how much they
What?
go, you go.
I Think it's good to ask people how much they make.
Mike doesn't care.
Yeah. They tell, oh, we make this much, and then how they are.
แต่ว่าส่วนมากเขาก็จะแบบเหมือนเป็น trailer นะเพื่อนๆแบบเป็นรถกระบะแล้วก็ลากไปอ่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมีอีกงานหนึ่งนะคะ5โมงถึง8โมงพรุ่งนี้แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นงานคริสต์มาสของบริษัทเล็กๆน้อยๆเพราะว่าไม่แน่ใจแต่ว่าเขาจะมี2-3สาขานะแต่เขาจะมารวมกันอยู่ตรงนั้น แต่ว่ามันขับรถประมาณ5นาที
What do I do?
Then
How?
you
Why did you do it?
Just then.
ไม่ได้จำเป็นว่ายูมีเงินในบัญชีเท่าไหร่นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่ามีความสุขในสิ่งที่คุณทำตอนนี้หรือเปล่าโอเค พยายามแล้วก็สู้ๆนะคะ Thank you.